โอเคครับ ก็ไปซื้อ แกงคั่ว ขาหมูมานะครับ แต่บังเอิญว่าอยากกินซี่โครงด้วยนะครับ ก็เลยซื้อ ขอซื้อเพิ่มน้ำแกงมานะครับ แล้วก็ไปซื้อซี่โครงมาต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ต้มให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็เอาลงไปผสมนะครับ ทีนี้ก็จะให้ดู มีดแคมป์นะครับ Compact Camp ตัวนี้ความยาวใบอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างก็ประมาณสองนิ้วสองนิ้วนิดๆนะครับ เข้าป่านะครับพก compact ก็เหลือเฟือนะครับ น้ำหนักเบาคล่องตัวนะครับฟันไม้ได้ประกอบอาหารได้นะครับ ด้วย ช่วงคมนะครับระนาบเขาหั่นได้สับได้นะครับ อ่ะไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวมาเตรียมก่อน อันนี้เป็นกระดูก กระดูกแกนแกนกลางนะครับกระดูกหลัง ก็ย่อยเลย อันนี้อะไรอ่ะ ไข่มันนะ อ่านะครับ อันนี้เป็นกระดูกบางๆนะครับกระดูกซี่โครงบางๆ ได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะ จะลองสักเส้นนะครับเส้นสองเส้นนะครับเพื่อจะไม่มันมันยาวเกินไป อ่า อีกสักเส้นแล้วกัน อีกเส้นหนึ่งไว้ ทดลองอ่า สี่สองศูนย์ เค สอง ให้ดูนะครับ มีดครัว ดังไปหน่อยต้องลองผ้า โอเค นะครับ วันนี้มันใช้งานได้คล่องตัวนะครับ เดินป่าฟันไม้เตรียมทำกับข้าวอะไรได้ ดูคม ไม่มีปัญหานะครับ ใสๆ ครับผม